จริงๆผมมีเรื่องที่จะบอกคุณ
เรื่องอะไรคะ
วันก่อนผมเจอวโรดมที่คอนโดแห่งหนึ่ง แต่ท่าทางเขาดูแปลก ผมเลยไปถามเขาว่าเขาไปทำอะไรที่นั่น แต่เขาเหมือนพยายามปิดบังอะไรผมบางอย่าง ผมว่าเขาน่าจะเข้าไปห้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
แล้วคุณมาบอกฉันทำไมอะคะ แล้วคุณล่ะคะ คุณไปที่นั่นทำไม และที่นั่นคือที่ไหนล่ะคะ แล้วคุณไปเจอใครด้วยหรือเปล่า
ผมไปที่นั่นประจำ แต่ไปทำไม ผมว่าผมไม่ควรพูดอะ
จริงๆแล้วเนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องมาบอกฉันเลยนะคะเพราะว่าฉันกับคุณวโรดมเนี่ยเราไม่ได้เป็นอะไรกัน ฉันไม่มีสิทธิ์ไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของเขา ที่คุณบอกฉันน่ะ คุณเป็นห่วงฉัน หรือคุณต้องการอะไรกันแน่ แต่จะยังไงก็ตาม การที่คุณเอาเรื่องคนอื่นมาพูดแบบนี้ มันไม่แฟร์เลย ฉันว่าเรากลับดีกว่าค่ะ
ทำเป็นไม่มีเรื่องจะคุย ทีเนี้ย จะได้มีเรื่องคุยแล้ว คุณสิเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ผมขอโทษจริงๆนะ คือ ผมมัวแต่เล่นมือถือนะครับ
ฉันไม่เป็นไร
เราคงต้องเรียกประกันนะครับ เดี๋ยวคุณเอารถคุณเนี่ยไปทิ้งไว้ที่อู่เพื่อนผมก่อนเลย แล้วที่เหลือผมจัดการเอง คืนนี้ผมไปส่งคุณที่บ้านดีกว่าครับ
เออ ไม่ต้องหรอกค่ะ ไม่ต้องเรียกประกันหรอก ฉันว่ารถฉันก็ไม่ได้เป็นอะไรมากอะค่ะฉันขับกลับเองได้
ทำไมครับ นี่คุณยังโกรธผมเรื่องวโรดมอยู่ใช่ไหม ให้ผมช่วยดีกว่านะ คุณไปนั่งรอที่รถก่อนไป
ก็ฉันบอกแล้วไงคะว่าไม่เป็นไร แล้วฉันก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องนั้นด้วย ฉันแค่อยากกลับบ้านจริงๆ ขอโทษนะคะ ค่ะคุณทัศนัย
พอดีผมเก็บทะเบียนรถของคุณได้นะครับ คุณอยากให้ผมตามไปหาคุณที่บ้านแล้วเอาทะเบียนรถให้คุณตอนนี้เลยดีไหมครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ
คุณไม่ต้องเช็คทะเบียนรถหรอครับ
ฉันหมายถึงว่าฉันไม่ได้รีบขนาดที่ว่าต้องเอามาคืนให้คืนนี้เลยอะค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันค่อยนัดคุณอีกทีดีกว่านะคะ
ก็ได้ครับ คุณสะดวกเมื่อไหร่ที่ไหนก็บอกผมนะครับ
ค่ะ
เฮ้ย กูมีเรื่องให้ช่วยวะ ฝากเช็คข้อมูลของคนจากป้ายทะเบียนรถให้กูหน่อยดิ
ตอบหน่อยได้ไหม ถ้าเธอลองมาเป็นตัวฉัน ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเธอจะทำเหมือนฉันไหม ใครก็อยากได้ดี พยายามที่ไป แต่บางที